คุณอานะบทจะใจดีก็ดีบทจะดุก็แสนดุ บ่ายเนี้ยท่านยังว่าฉันเลย ว่าเลี้ยงฉันแล้วเสียข้าวสุก พลอยก็ได้ยินใช่ไหม คอยดูไปเถอะฉันไม่กินหรอกข้าวสุกของคุณอาอยากมาว่าฉันดีนะ พลอย กลัวผีไหม ต้นจันนอกตำหนักเนี่ยแหละผีดุสุด เขาว่ากันนะใครก็ไม่รู้ไปผูกคอตายที่นั่นน่ะ ตอนกลางคืนน่ะฉันเดินผ่านนะกลัวกลัวต้องชวนคนไปเป็นเพื่อนด้วยอ่ะ ที่นั่นอะไรนะช้อย ที่นั่นแหละที่บนเป็นที่ประทับของพระเจ้าอยู่หัวกับสมเด็จดาดฟ้านั่นน่ะก็เป็นสวนสวรรค์ ฉันก็ยังไม่เคยขึ้นไปสักทีนะ สะพานยาวนั่นน่ะก็ไปถึงพระตำหนักมาดูทางนี้สิ นั่นไงพระตำหนัก
เอ๊ะ นี่แม่ช้อยแม่ตัวดีฉันหายไปไหนเนี่ย นี่จะไม่มากินข้าวกินปลาหรือไง
มาแล้วจ้าค่ะคุณขา
อ้าวแล้วถืออะไรมาด้วยแล้วนั่นน่ะ
ข้าวสุก
เอามาทำไมที่นี่มีตั้งเป็นกอง
ฉันวานเขาไปซื้อมาก็เห็นคุณอาบอกว่าเลี้ยงฉันแล้วเสียข้าวสุกก็เลยซื้อมาเองจะขอรับประทานแต่กลับ
<laughs> ดูมันแม่เด็กคนนี้
ไหน มีอะไรรับประทานบ้างมื้อนี้อุ๊ยน่ากินจังเลย
แต่ดีจริงๆนะ เลี้ยงแม่ช้อยเนี่ยไม่เสียข้าวสุก มื้อหน้านะหล่อนก็หาข้าวสุกมากินเองนะ <laughs> อ้าว นั่นอิ่มแล้วเหรอจ๊ะ
อิ่มแล้วล่ะค่ะคุณ
ฉันก็อิ่มเหมือนกัน อ้อแต่พลอยอย่าเพิ่งรีบอิ่มนะ กินให้อร่อย
อย่าเพิ่งรีบอิ่มนะแม่พลอยกินเป็นเพื่อนฉันก่อน
แม่แช่มเข้ามาคราวนี้จะอยู่นานสักแค่ไหนล่ะ
ก็ยังไม่แน่นอนหรอกค่ะคุณ
เสด็จเสวยเสร็จแล้วรับสั่งหาคุณกับคุณแช่มค่ะ
อุ้ยตายแม่แช่มเรามัวแต่กินข้าวเพลินจนลืมเจ้าลืมนายเดี๋ยวเรารีบขึ้นไปเข้าเฝ้าท่านกันดีกว่า อ้าวแม่ช้อยเดี๋ยวพอหล่อนอิ่มข้าวแล้วก็อยู่เล่นกับแม่พลอยเขาซะก่อนนะแต่ถ้าเกิดว่าง่วงก็เข้านอนซะก่อน ผาด เดี๋ยวก็จัดการปูที่หลับที่นอนซะแล้วก็กางมุ้งเขาสองหลังหลังหนึ่งก็ของฉันกับคุณช้อยแล้วอีกหลังหนึ่งก็ของแม่แช่มกับแม่พลอยเขา
ค่ะคุณ
ไปรีบไปกันเถอะ
แช่มเอ้ยข้าฟังเรื่องของเจ้าแล้วก็อ่อนใจ เจ้าคุณพิพิธก็ช่างกระไร ฟังความลูกสาวใหญ่ซะจนหูหนวกตาบอด เจ้าเองนะก็พอกัน ใครที่ไหนล่ะ เขาจะให้เครื่องเพชรเครื่องทองของโบราณหยิบยืมกันได้ง่ายๆแบบนั้นน่ะ แล้วก็ยิ่งเป็นของรักของหวงของผัวมันก็เลยยิ่งไปกันใหญ่ แต่ข้าก็เห็นใจเจ้านะ เข้าใจเจ้าว่าไอ้ที่เจ้าออกมาเนี่ย ไม่ใช่เพราะว่าทนผัวไม่ได้หรอกแต่เป็นเพราะว่าแม่ลูกสาวคนใหญ่นะทำให้เจ้าน่ะเดือดเนื้อร้อนใจ คับที่น่ะมันอยู่ได้แต่คับใจน่ะมันอยู่ยาก
หม่อมฉันเองก็ทนมา10 กว่าปีแล้วมั้งคะ
ก็นานพอดูนะสำหรับคนนิสัยอย่างเจ้าน่ะ แล้วนี่เจ้าจะทำยังไงต่อไปล่ะแช่ม
ก็คงจะต้องดูไปก่อนมั้งคะ ระหว่างนี้ขอพึ่งพระบารมีไปก่อน
รอจนผัวมารับสิยะแม่ตัวดี
ชาตินี้ทั้งชาติเห็นทีคงจะไม่มีวันกลับไปได้อีก เคยอยู่ในวังมีแต่สุขไม่รู้ทุกข์ ออกไปแล้วจึงได้รู้ เมื่อรู้จักทุกข์เห็นทีคงจะไม่กลับไปหาทุกข์อีกมั้งคะ
พวกเจ้าเนี่ยเหมือนกันทุกคนเลยอยู่สบายสบายไม่ชอบ ว่ากดขี่บ้างละว่าคับแคบไปบ้างละอยากจะออกไปมีลูกมีผัว อยากจะเป็นคุณหญิงอยากจะเป็นท่านผู้หญิงจะได้สำเริงสำราญกันได้เต็มที่ใช่ไหมล่ะ แล้วเป็นยังไงล่ะ ก็เห็นมาบ่นกันทุกคน แล้วข้าจะไปช่วยเหลืออะไรพวกเจ้าได้ไอ้เรื่องลูกเรื่องผัวนะข้าไม่อยากจะยุ่งอยากจะเกี่ยวหรอก เวลาโกรธกันทีก็มาฟ้องข้าแต่เวลาดีกันน่ะก็จะมาลุมเล่นงานข้าอีกนั่นแหละ
โบราณก็ว่าความผัวความเมียนี่อย่าได้เข้าไปยุ่งเกี่ยวเลยนะมังคะ
แน่ สายนี่มีผัวเขาเหมือนกันเหรอ
อุ้ย เสด็จทรงรับสั่งอะไรอย่างนั้นมังคะ สายก็ว่าไปตามโบราณนะมังคะ
แล้วสายรู้ได้ยังไงล่ะว่าโบราณนะเขาว่าผิดหรือว่าว่าถูก ถ้าเราน่ะไม่ได้ไปมีผัวเป็นตัวเป็นตนกับเขาน่ะ
พลอยมาเล่นตุ๊กตาชาววังกันเถอะ เนี่ยฉันเก็บสะสมของฉันน่ะไว้ตั้งหลายตัวแน่ มาสิพลอย มาเล่นกับฉัน แล้วยายพิษด้วยนะเล่นกันหลายๆคนน่ะสนุกดีออก
ดีค่ะ
บ่าวก็ไม่ได้เห็นตุ๊กตาชาววังมาหลายปีดีดักแล้วนะคะ มาใกล้ๆสิคะ โอ้ยคุณขา สวยจริงๆเลยนะคะนี่เหมือนสาวชาววังจริงๆเลยค่ะ
นี่ยายพิษ
คะ
อย่าบอกใครนะ ฉันน่ะ ตั้งชื่อให้ตุ๊กตาฉันแต่ละตัวเนี่ยนะ เป็นชื่อข้าหลวงในตำหนักทั้งนั้นเลยแหละ
วิ่งเหรอคะ ไหนมั่งล่ะคะ
นี่ตัวนี้ สวยหน่อยชื่อแม่ละไม
สวยจริงๆด้วยนะคะ
ส่วนตัวนี้หน้าตาอมทุกข์ ชื่อแม่ละม่อม
โอ้ยคุณช้อยค่ะอมทุกข์จริงๆด้วยค่ะโอ้ยตายจริงเข้าใจตั้งนะคะ
ส่วนตัวนี้ หน้าตาเหมือนยักษ์เลย ชื่อว่าแม่สาย
โอ้ยตายจริงคุณช้อยค่ะเล่นแรงไปหรือเปล่าคะ
โอ้ อกคิดถึง คืนหนึ่ง นอนวัน นอนให้ ไฟ ฝัน เห็น จันทร์แจ่มฟ้า โอ้ อกคิดถึง คืนหนึ่ง นอนวัน นอนให้ ไฟ ฝัน เห็น จันทร์แจ่มฟ้า
นอนไม่หลับหรอพลอย
ทรงกลด
ฉันจะคอยแม่
สวยสด
ป่วยการคอยไปเปล่าๆกว่าเสด็จจะเข้าบรรทมก็เกือบสว่างนั่นแหละ คุณอากับคุณอาแช่มถึงจะลงมาได้ เข้าไปนอนเถอะพลอย เชื่อฉันสิ
เห็นไหมแม่แช่ม เสด็จนะท่านทรงดีพระทัยมากเลยนะเพราะรู้ว่าแม่แช่มมันจะกลับเข้ามาอยู่ในวังเนี่ย
ทีแรกฉันเองก็คิดว่าท่านคงจะกริ้วฉันแน่เลยเพราะตอนที่ฉันออกจากวังไปมีเรือน คุณสายจำได้ไหมว่าท่านกริ้วซะ เสียใหญ่เลย แต่ท่านเองนั่นก็กริ้วถูกนะเพราะว่า เขาเองเขาก็มีลูกมีเมียไอเราก็เด็กอ่อนความคิด มองอะไรก็ดีไปหมด เขาพูดอะไรเราก็เชื่อตามเขาไป มารู้ตัวก็สายไปเสียแล้ว แต่ถึงกระนั้น คุณสายรู้ไหมว่าตอนที่ฉันน่ะไปกราบทูลลาท่าน ท่านก็ประทานเงินให้ฉันตั้ง30 ชั่ง ฉันเองก็ได้มาทำดอกเบี้ยดอกหอย แล้วก็อาศัยกินมาจนถึงทุกวันนี้ละค่ะ อ้าวคุณเป็นอะไรไปง่วงแล้วเหรอคะ
ฉันง่วงซะแล้วตาจะปิดแล้วเนี่ยไปนอนกันเถอะแม่แช่ม